แข่งเบเบดกับพี่ฮะหลงถ้าชนะเอาเงินไปเลย เริ่มแรกให้สุดหล่อก่อนเลย นี่ อันนี้หนูให้ แล้วก็หนูมีเบเบดแท้อยู่2ตัวสุดหล่อเลือกเลยค่ะว่าสุดหล่อจะเลือกอันไหน
อันนี้
เอาอันนี้ โอเค three two one go shoot โอเค
โอ้โหชนกันนี่หว่า
ใช่ใช่ค่ะ หนูแพ้
ของเราชนะเด้
นี่ หนูให้อีก หนูให้อีกอีที
เอาใหม่เอาใหม่
ได้ชอบ
เอาใหม่เอาใหม่
ไหนอีกคะรอบนี้
เอาสีนี้นะ
สีนี้โอเค1 2 3อ๋อยังไงยังไงอู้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 
โอ้ยแย่แล้วของเราแย่แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สู้สู้สู้เอ้ย
หนูแพ้ หนูแพ้อีกแล้วหนูให้อีกอันนี้หนูให้อีกโอเค ชอบไหมคะ
ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ
น่ารักจังเลย